ของมาแล้วนะครับ เป็นทีวีสมาร์ททีวี 32 นิ้วนะครับ พอดีวันนี้ของมาส่งกันเลยมาแกะกล่องเพื่อนๆดูนะครับ การแพ็คมาก็ถือว่าแน่นหนานะครับ เป็น bubble แบบหนาๆอยู่ข้างนอกนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ เรามาดูข้างในว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เพราะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ว่าสั่งของในราคาประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าดูตาม ลักษณะแล้วก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แบบสดๆเลยนะครับ แบบว่าไม่เคยใช้มาก่อนแล้วก็ ครั้งแรกด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูว่าถ้าเราไม่เคย สั่งไม่เคยใช้มันเป็นยังไงนะครับ เก็บมาก็จะมี ขามี กับรีโมทแล้วก็ มี คู่มือนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดูคู่มือนะครับ ติดตั้งตามสัญชาตญาณนะครับ ตัวนี้ก็ ติดตั้งขานะครับ ก็ไม่ยากกับขาเขาก็มีที่เสียบเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดลองวิธีใช้ก็เดี๋ยวทดลองใช้ดูก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ หรือมีคำแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ ผมก็ไม่เคยใช้ด้วยนะครับ ส่วนรีโมทเขาไม่ได้แถมฐานเข้ามานะครับ เราต้องหามาใส่เองนะครับ ลองเปิดดูก็ถือว่า โอเคนะครับ ส่วนวิธีการใช้เดี๋ยวเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นยังไงเพื่อนๆที่เคยใช้มาแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตวิธีการใช้ไปให้นะครับ สวัสดีครับ